โอ้สวัสดีครับอยู่กับ Minecraft อืม
ครับ
ครับสวัสดีครับอยู่กับ Minecraft นะครับ Minecraft ครับ Minecraft Minecraft นะครับ Minecraft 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 ที่มันวับวับนะครับ Minecraft Minecraft โอ้นี่ม้าม้าครับไอ้นี่ก็พึ่งครับไอ้นู่นก็คนครับอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหสิงโตคำราม <laughs> insert สิงโต .jpeg
ได้ยินใช่ไหมเมื่อกี้
รอเฮียอะไรอ่ะ
กูกูเลย
กูบอกเลย insert สิงโต .jpeg เมื่อไหร่โลกมึงจะโหลดไอ้รูปไม่เท่าไหร่หรอกโลกมึงจะโหลดตอนไหน
ผมโดดเลย
กูตัดไม้ได้สี่สิบสองอันแล้วเนี่ยตัดแค่ต้นเดียวแล้วก็เดินเล่นไม่ได้ทำอะไรหาเลย
โลกขาวช่วย
เดี๋ยวดิไอ้เหี้ยกูอยากเป็นภาระว่ะไม่ใช่ให้คนมาเป็นภาระกูเฮ้ยไอ้วัวไอ้วัวไอ้วัวพ่อมึง
เนี่ยต้นไม้หัก
อ้าวอันนี้อะไรเนี่ยเย้ทางเดินว่ะ
ตรงอะไร
beautiful
มากำลังโหลดอยู่เว้ย
ใช่มันกำลังโหลดแล้วเมื่อไหร่มึงจะโหลดเสร็จ
ใช่ก็อยากรู้เหมือนกัน
กูหิวแล้วเนี่ยอืมขอสักตัวโอ้ยไอ้เหี้ยขวานพังหมัดหมัดแม่ไม้มวยไทยแม่ไม้มวยไทยไอ้เหี้ยแกะนี่บินได้โอ้
อุ้ยอุ้ยพี่ โอ้โลกมันเป็นสีขาว
ไว้
ตัวขาว
ให้โลกเป็นสีชมพู
เฮ้ยตัวกี่ตัวหายเมื่อกี้ตัวไอพี่ดูดิเหมือนกูเป็นพระเจ้าอ่ะกำลังกำลังกำลังสร้างโลกอ่ะ
ใช่อะไหนวะ
เออพี่ดูดิคลิปใหม่อ่ะคลิปใหม่อ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะ
อัน
พี่ลองดูไอ้นี่วิดีโอตรงให้อ่ะดูดูลองดูลองดูเฮ้ยกูตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อน
อันนึงอันนึง ซึ่งตอนนี้
เนี่ยโลกมันตอนเช้าเลยโลกอยู่อยู่อ่ะตอนเช้าอยู่เลย
เช้าตรงไหนวะเฮียพระอาทิตย์จะตกอยู่แล้วโว้ย
ดูดูดู
เฮ้ย
พี่ดูชั้นตรงให้ยังเนี่ย
สัตว์แป๊บนึงไอ้เหี้ยกูจะเผาอาหารกินก่อนกูก่อนกูจะหิวตายเนี่ย
แล้วทำไมของกูตอนเช้าอ่ะเอ้าแล้วทำไมพระอาทิตย์สองดวง
<laughs> พระอาทิตย์มีสองดวงกลัวหนักแล้วไอ้เหี้ยไม้ค้ำมือไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาเอ้ย
นอนไอ้เหี้ยนอนมึงฟังเสียงกดเมาส์กูโอ้ยนอนไม่นอน
เฮ้ยพระอาทิตย์ตกแล้วพี่
ใช่
ของกูกำลังตกเว้ย
ทำไมชิ้นเดียวมันเผานานจังวะโอ้โหยืนกินอาหารประมาณ
ไอ้เดี๋ยวกูฆ่าตัวตาย เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูฆ่าตัวตาย
กูกูไปดูคลิปมึงรอก็ได้วะรอมันมืดแล้วค่อยนอน
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เดี๋ยว
เออ
เออนอนได้แล้วกูนอนแล้วไอ้เชี่ยใครไม่นอนกูนอนละเออวะกูจะนอนไป ถ้าไม่ถ้ามึงไม่มีเตียงนอนก็เท่านั้นนี่วะนอนไปกูก็ตายไปกูก็ไม่มาเกิดอยู่แล้ว
เนี่ยพี่อยู่ไหน พี่อยู่ไหนด้วยตอนเนี้ยพี่อยู่ไหน
ใช่ มึงอยู่ไหน
อะไรหนูอยู่ตรง stick เนี่ย
โอเค
พี่ที่พี่ขุด stick ไว้เนี่ย เนี่ย stick ที่ตัดต้นไม้ไว้แถวตรงไก่อะไก่เยอะกับ้
โอ เย้สวยจ้า
มีแกะ
มึงฆ่าแกะดิฆ่าแกะสองตัวอย่ามาเอาขนแกะที่กูหนึ่งอัน
เนี่ยมีคนหนูมีคนแกะเดียว พี่อยู่ไหน
อ๋อ เอออ๋อที่เตียงตะกี้เตียงกูแม่งเป็นหลอดไฟขาดครึ่งนี้
นี่เป็นจักรวาลนะพี่นี่คือจักรวาลเลยนี่คือพระอาจารย์เลย
โอ้ย
ส่วนนี้คือพระอาทิตย์
นึงเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูคราฟดาบก่อนไอ้เหี้ยไม่มีดาบกูตายแน่นอนเลยวะ
โอเค
โอ้ยมองไม่เห็นไอ้เหี้ยมืดมองไม่เห็น โอ้ย creeper นี่ว่ะ
ดูคลิปใหม่ที่หนูส่งให้ดิ
แป๊บแป๊บ
กูอยู่จักรวาลเลย
ขอหนี monster ก่อนโอ้ย
พี่อยู่กูมันไม่ติดกับกูเลย
ไม่น่าขึ้นมาเลยเหี้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
นะอยู่กับ creeper แหละ กูเหลือรอดหัวใจเดียวเลือดหัวใจเดียว ไม่รู้เดินมาไหนเลย
กูอยู่ตรงจุดเริ่มต้นเลยอะโอ้โหแมงมุมแมงมุมแมงมุมไอ้เหี้ยแม่งจะเอากูเปล่าวะ
ผมไม่รู้เลยจุดเริ่มต้น
โอ้ย ที่โลกนี้เราไม่เราไม่เราไม่มีอะไรเลยวะ
เดิน
มองไม่เห็นเลย
แล้วเหลี่ยมบัก
โอ้ย creeper โอ้ยว้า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 มันไงกล้ากูเห็นมึงแล้ว
พี่อยู่ไหน
นี่กูอยู่นี่ไอ้กล้า creeper creeper
ปกป้องปกป้อง ปกป้องปกป้องกูจะตายแล้วเหลือเหลือเหลือเลือดหัวใจเดียว
แอะ
ตายกับพี่แล้วกัน
เอ้าแล้วทำไมกูกดเป็น spectator ทำไมกูกลับมาเกิดใหม่อ่ะเอ้ยนี่มัน hardcore จริงหรือเปล่าวะ
เออ
อ้าวเอาเอาไอ้เหี้ยเป็น spectator แล้วเออ ไอ้เหี้ยมึงมึงได้ยินเสียง creeper ระเบิดก่อนกูอีกนะนายเหี้ย
เออ
กูยังค้างอยู่เลยเหี้ยรู้วิธีกูตายแล้วเนี่ย <laughs> ดูของกูดีหามาตั้งนาน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเฟล
อ๋อ